สวัสดีค่ะพบกับ Nerdyp นะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคบริหารเวลาอันหนึ่งที่เปาใช้ประจำนะคะ นั่นก็คือ Eisenhower Matrix นะคะ Eisenhower Eisenhower Matrix Eisenhower Box เออออกเสียงถูกไหมนะ Eisenhower นะคะ ก็คือเป็นชื่อของประธานาธิบดีสหรัฐคนหนึ่งนะคะ ซึ่งการจัดการเวลาอันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่อยากจะมาแชร์กันนะคะว่าถ้าเรามีแบบงานที่ต้องทำเยอะ เรามีภาระหน้าที่ต้องทำเต็มไปหมดนะคะ เราจะจัดการเวลาอย่างไงนะคะ ให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะ ได้ที่สุดได้ดีที่สุด <laughs> นะคะ ก็ มาแชร์ลิงก์กันนะคะสำหรับใครที่แบบเคยมีปัญหาไหมที่โหงานเรามันเยอะมาก งานเรามัน overload มันมีหลายอย่างให้ทำใช่ไหมคะ บางคนอาจจะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หรือบางคนอาจจะทำงานพิเศษหรืออะไรก็ตาม หรือบางคนทำงานหนึ่งตำแหน่งแต่ว่าห้าพันหน้าที่นะคะอะไรเงี้ยค่ะ เราจะจัดการงานให้มันแบบว่าเสร็จไปตาม flow ได้ได้อย่างไงนะคะ บางครั้งเกิดปัญหานี้ไหมว่าเวลางานเรามันเยอะมากๆเนี่ย เราก็จะแบบว่าเออทำอันนี้ทีแล้วก็ทำอันนั้นทีทำอันนี้อยู่แต่ว่าใจมันแบบมันพะวงกับอีกงานนึงก็ขอแวะไปทำอีกงานนึงทำนี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอแวะไปทำกับอีกงานนึงหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ หรือแบบบางครั้งทำงานอันนี้อยู่แต่ขาดสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบทำงานอันนี้เสร็จไปแล้วแต่อันอีกอันนึงมันจำเป็นต้องทำมากกว่าด่วนกว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่ง Eisenhower Matrix เนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เปาใช้อยู่นะคะ เพราะว่าเปาต้องการอะไรบางอย่างที่จะมาช่วยแบบว่า จัดการให้ฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันควรจะต้องทำอะไรนะคะ ซึ่งอันนี้บอกก่อนว่ามันก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่จะตัดสินใจว่าอะไรควรทำไม่ควรทำโอเคพูดมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า Eisenhower Matrix เนี่ยมีอะไรนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะ Eisenhower Matrix นะคะขึ้นรูปปุ๊บมันจะเป็นตารางสี่ช่องแบบนี้นะคะ ซึ่งในตารางเนี่ยก็จะแบ่งออกนะคะในเรื่องของอ่ะความสำคัญนะคะสำคัญไม่สำคัญแล้วก็ด่วนและไม่ด่วนใช่ไหมคะ ซึ่งอ่าต้องพูดอย่างนี้ว่าในสี่ช่องนี้มันจะมีคำว่า สำคัญและเร่งด่วนนะคะ ดูทำทันทีนะคะ สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะคะ ก็คืออ่ะ decide นะคะ คิดไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อนเนาะอ่ะแล้วก็ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เอ๊ะ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนอาจจะต้องทำไมคะ delegate นะคะ ก็คือลองมอบหมายคนอื่นทำหรือหาคนมาช่วยทำอ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะสี่ไม่สำคัญไม่เร่งด่วน delete หรือไม่ต้องทำหรือลดการทำงานตรงนั้น โอเค อันนี้คือสั้นๆตามรูปนะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละช่องเนี่ยมันมีความหมายอย่างไงนะคะ อันแรกเลยนะคะ ในเรื่องของคำว่าทั้งด่วนและสำคัญ เออจะสำคัญและเร่งด่วนเนาะสำคัญเร่งด่วนนะคะ ดูทำทันที นั่นหมายความว่า งานเนี้ยมันมีระยะเวลาที่ต้องทำต้องส่งแล้วก็สิ่งเออเหมือนแบบมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำและทำทันทีแล้วก็ส่งทันทีแล้วก็เป็นงานที่มีความสำคัญค่อนข้าง impact นะคะฉะนั้นถ้าเรามีงานใดที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆและมี deadline ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ควรจะจัดในเรื่องของคำว่า do ทำทันทีเลยอย่างเช่นอาจจะเป็น report ที่เราต้องแจ้ง presentation หรือการอ่า การส่งหัวข้อ thesis หรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีความสำคัญว่าเออมันมี deadline ของมันที่เราจะต้องทำให้เสร็จนะคะอันนี้ก็คือจำเป็นเลยที่ต้องทำและมีความเร่งด่วนคือมันหมายความว่าถ้ามันไม่ทำเนี่ยมันก็อาจจะล้มคืนได้เนาะโอเคอ่ะมาอันต่อมานะคะในเรื่องของคำว่า ไม่สำเอ่อสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอ่า สำคัญนะแต่ไม่เร่งด่วนอันนี้อาจจะมีความคาบเกี่ยวกับอันที่แล้วนะคะมีความสำคัญเหมือนกันแต่อาจจะมีระยะเวลาที่ยาวกว่าหรืออาจจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคตหรือเป็นเอ่อการที่จะต้องเหมือนวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะก็คือเราอาจจะได้รับเอ่อเขาเรียกอะไรอาจจะได้รับหน้าที่บางอย่างนะคะให้เราบอกว่าต้องทำแหละเออมันมีความสำคัญนะแต่ว่ายังไม่ได้จะต้องใช้หรือกดดันนะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นตัวโปรเจกต์หรืออาจจะเป็นหัวข้อหรืออาจจะเป็นสิ่งที่จะตามมาหลังจากอะไรก็ตามเสร็จอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบ planning วางแผนนะคะแล้วก็คือเราอาจจะวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรนะคะแล้วก็ดีไซน์ว่าเราจะทำเมื่อไหร่และเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรในการทำนะคะโอเคอ่ะสองอันนี้ในเรื่องของความสำคัญสำคัญไปแล้วนะคะมาดูในส่วนที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนโอ๊ะ เอ๊ะตอนแรกเจอคำนี้ก็มีความแบบมันหมายความว่ายังไงนะมันไม่สำคัญแต่มันเร่งด่วนที่เราต้องทำนั่นมันหมายความว่าสิ่งนี้มันก็จำเป็นจะต้องทำแหละแต่งานตรงนี้มัน ไม่ใช่สิ่งตรงนี้มันทุกๆงานทั้งหมดจริงๆมันมีความสำคัญแต่ว่าความสำคัญจะมีความแบบเล็กและน้อยของมันเนาะในที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีความสำคัญมากมันอาจจะมี impact ต่อตัวเราเราอาจจะต้อง holding ด้วยตัวเองใช่ไหมคะแต่ในอันดับต่อมาคำว่าไม่สำคัญเนี่ยไม่สำคัญอาจจะหมายความว่าเราอาจจะมีการไกล่เกลี่ย <laughs> เราอาจอาจจะมีการที่แบบวางลงได้ด้วยตัวเองนะคะอย่างเช่นในเรื่องของไม่สำคัญแต่เร่งด่วนแน่นอนคำว่าเร่งด่วนมันมีความสำคัญอยู่แล้วแหละแต่ว่าตรงนี้เราเนี่ยสามารถที่จะหาผู้ช่วยอ่ะได้ไหมหาผู้ช่วยหาคนช่วยทำได้หรือเปล่านะคะในส่วนนี้นะคะอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นงานที่ถ้าเป็นประสานงานกับคนในทีมเนี่ยงานตรงนี้อาจจะต้องมีการแบบเขาเรียกนะคะกระจายงานวางแผนหรือขอความช่วยเหลือได้ไหมเพื่อที่จะ ให้ตรงงานตรงนี้มันเสร็จและดำเนินไปนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบว่าการตอบอีเมลหรือว่าการการส่งอีเมลหรือการประสานงานบางอย่างที่เราอาจจะขอความช่วยเหลือให้ใครที่มีความเกี่ยวข้องในส่วนนี้มาช่วยกันทำเนาะะงานเป็นทีมอาจจะแบ่งกันทำได้นะคะตรงนี้ก็ Delegate ไปว่าให้ใครทำได้บ้างช่วยเหลือได้บ้าง หรืออันนี้ในคำว่าความช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่ในเรื่องของคน การช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่ของคนเสมอไปนะคะ อาจจะแบบว่าอาจจะใช้เครื่องมือบางอย่างเข้ามาช่วย อย่างเช่นแบบว่าเดี๋ยวนี้เราก็มี เอ ไอ ใช่ไหมคะ อาจจะแบบว่างานตรงนี้อาจจะให้ ChatGPT ช่วยทำในช่วยการค้นหาในช่วยการสืบค้นหรือว่าในการวางแผนบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ที่ว่าทำแล้วอาจจะส่งเป็น draft เป็นอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้มีความสำคัญในเชิงของการลง detail มาก แต่ว่าก็ต้องส่งเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้เครื่องมือหรือหาคนช่วยนะคะ บางอย่างมาช่วยตรงนี้เนาะโอเค มาสุดท้ายนะคะ ไม่สำคัญไม่เร่งด่วนหมายความว่ายังไงอ่ะ delete ทิ้งไปเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจริงๆแล้วคำว่าแบบของ Eisenhower Matrix เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะปอก็มองอย่างนี้ว่าโอเค เรื่องงานเนี่ยมันมันทุกอันมันจะต้องเหมือนบรรลุผลสำเร็จแต่ในส่วนของอันเนี้ยมันอ่ะเขาใช้คำว่า delete delete ทิ้งไปเลย หรือแบบว่าลดการทำไปเลยนั่นหมายความว่ายังไงกันนะอะไรเงี้ยก็คือบางครั้งเราอาจจะ อ่าปอจะใช้ตรงนี้เป็นแบบ give a break ให้ตัวเองด้วยนะคะ อย่างเช่นเอ่อ <laughs> แบบว่าเราอาจจะมีแผนที่อยากจะทำอะไรนะคะ หรืออยากจะพักผ่อนเนาะเออถ้าแบบบางคนเนี่ยไม่รู้จะหาเวลาช่วงพักผ่อนให้ตัวเองช่วงไหนดีนะคะ อาจจะเอาช่วงเวลาพักผ่อนของเราอย่างเช่น การอ่านหนังสือเล่มใหม่ การดูซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาใส่นะคะ ในตรงนี้ไว้ก็ได้ในช่องสี่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบในช่องนี้เรื่องของอ่ะคำว่าไม่สำคัญไม่เร่งด่วนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างแบบมันต้องทิ้งละทิ้งไปเลยหรืออะไรอย่างนี้เนาะมันอาจจะมันอาจจะมาเชิงว่าทำเป็นอย่างสุดท้ายก็ได้นะคะ แบบว่าสำหรับไม่รู้ใครเป็นแบบเปาไหมเปาจะเป็นคนที่บอกว่า เออเวลาเราพักเราจะรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่อยากพักเลย ฉันมีงานอะไรอยู่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเปาก็มองว่าไอในช่องสุดท้ายเนี่ยก็เป็นช่วงแบบ take a break ให้ตัวเองนะคะ อย่างเช่นเราอยากดูซีรีส์เรื่องนี้ เราก็จะเอาซีรีส์เรื่องนี้มาใส่ในช่องนี้ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราแบบทำทุกช่องเสร็จแล้วอ่ะในเรื่องของของ delete เนี่ยหรือแบบ take a break ตรงเนี้ยเราอาจจะแบบมาใช้ทำตรงนี้แทนก็ได้นะคะ เพราะจริงๆส่วนตัวเปาแล้วเอาเปาไม่ค่อยเห็นงานที่บอกว่าไม่สำคัญไม่เร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะ เพราะส่วนใหญ่รู้สึกว่าอ่ะอย่างมากมันก็คือไม่สำคัญแต่ก็จำเป็นอยู่นะ เอ้ยใช่ไม่เร่งด่วนแต่ก็จะเป็นอยู่หรือว่าไม่ไม่จำเป็นมากแต่ก็ทำเถอะอะไรซะมากกว่า ก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่มีอันไหนที่เราอยากจะตัดทิ้งไปนะคะ แต่เพียงแค่อ่าเป็นเป็นช้าเป็นหลังอะไรอย่างนี้ดีกว่า อันสุดท้ายของปอเลยจัดเป็นเรื่องเรื่องของ take a break ละกันสำหรับคนอื่นอาจจะอาจจะมีงานที่เคลียร์ทิ้งได้เนาะแต่ของปอก็รู้สึกว่าก็จะเคลียร์ให้มันหมดนั่นแหละ แล้วเราก็เอาช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นช่องที่ให้รางวัลตัวเองนะคะ อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้อยากอ่านจังเลย ไม่รู้จะอ่านตอนไหนก็เอามาใส่ในนี้นะคะ เมื่อทำงานทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็จะได้มาทำอันสุดท้ายนะคะ เคลียร์ list ทั้งหมดเนาะให้มันเหมือนแบบ mission กันว่าเราได้ทำแล้ว ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาแชร์อันนี้เล็กๆนะคะ ที่เปาซื้อมา นี่ก็เป็นแบบเทคนิคที่เปาแชร์ไปแล้วอยากเพิ่มกิมมิคนะคะในความ <laughs> ในความกระตุ้นแรงจูงใจนะคะ มาทำเปาก็เลยซื้ออันนี้ว้าย <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเราก็จะเขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่โน้ตอะไรก็ได้นะ แบบว่าทำแบบเอาที่เราสะดวกเลย แต่ว่าเนื่องจากพอพอไปเจอนี้มาแล้วก็เอออยากซื้อมาแล้วก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูว่าถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะคะ แล้วก็เอามาจดอย่างเงี้ยมันก็แบบมีความแบบน่ารักดีเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือเล่าก่อนว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยเอาเวลามานั่งแยกมานั่งจัดเรียงอย่างเงี้ยก็หมดเวลาแล้วอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือประมาณว่าแบบลงมือทำไปเลยกว่าจะมานั่งแยกวันนี้สำคัญนี่เป็นสำคัญนี่จึ๊บมันจะนานไปหรือเปล่า จริงๆประมองอย่างนี้ว่าการที่เรานะคะวางแผน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผน การวางแผนจะทำให้โฟลว์ของงานแต่ละงานเนี่ยมันแบบว่าดำเนินงานไปได้ดี ดีกว่าการที่เราจะมานั่งโฮทุกอย่างไว้ในหัวว่าฉันมีอันนั้นฉันมีอันนี้ฉันมีอันนั้นฉันมีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเกิดแบบความเครียดความกดดันด้วยว่าฉันทำอันนั้นหรือยังนะฉันทำอันนี้หรือยังนะ แต่เมื่อถ้าเรานะคะทำทุกอย่างหรือว่าจดลงไปนะคะในแผนอะไรก็ตามเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้เราเหมือนได้วางวางความคิดเหมือนพออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพอเหมือนกับว่า ไม่รู้เสียงจะเข้าไหมตึงตึงฉีกตึ้ง ตึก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  นี่น่ารักไหมโอเคนะคะก็เหมือนกันว่าทำไมทำไมจำเป็นต้องจดใช่ไหมมันแบบมันเสียเวลาปองมองว่าการจดหรือการโน้ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้เราเหมือนได้วางความคิดอะค่ะเหมือนกับว่าฉันไม่ได้ลืมเลยนะทุกอย่างมันอยู่ในนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบทำงานต่อไปได้อย่างสบายใจอย่างมากแล้วแค่อาจจะมาแวบดูว่าฉันเหลืออะไรบ้างนะฉันต้องทำอะไรเงี้ยฉันพักได้หรือยังนะอะไรเงี้ยดีกว่าการที่จะต้องแบบนั่งโฮความคิดว่าฉันมีอะไรต้องทำนะหรือแบบนั่งทำงานอยู่ฉันมีอันนั้นอยู่ฉันมีอันนั้นฉันต้องทำแต่ถ้าเราอะเขียนหรือจดอะไรลงไปนะคะมันทำให้รู้สึกว่าโอเคฉันไม่ได้ลืมนะทุกอย่างอยู่ในนี้หันไปให้ให้สบายใจว่าโอเคยังอยู่ในนี้นะแล้วก็เมื่อเวลาผ่านไปและงานเราได้ดำเนินแบบไปอย่างเขาเรียกนะไปอย่างเป็น step ที่เราวาง เราจะคิดถึงหน้าโล่งๆของมันแล้วพอมันโล่งอะแล้วเหมือนเราได้จัดการบางอย่างที่เราตั้งไว้แล้วมันหมดอะมันจะเหมือนแบบเป็นรางวัลนะมันเหมือนเป็นโล่ว่าว้าว <laughs> โล่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นแบบเป็นทรายให้ตัวเองว่าฉันได้พักแล้วฉันโล่งแล้วมันเป็น finish complete อย่างหนึ่งมันเป็นโล่อย่างหนึ่งที่ทำให้เรานะคะได้พักอย่างเต็มที่นะคะอันนี้ก็เป็นเอ่อ Eisenhower Matrix นะคะก็คือการจัดการเวลาสไตล์ สไตล์หนึ่ง <laughs> นะคะก็เป็นการจัดการเวลาเทคนิคหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะที่ มีงานเยอะมีความคิดเยอะแล้วก็มีอะไรที่อยากจะจัดการนะคะลองนำเทคนิคนี้ดูไปใช้ดูนะคะว่า มันจะช่วยจัดการเวลาจัดการคุณภาพชีวิตของเราให้แบบว่ามันดีขึ้นยังไงนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ มาแชร์เท่านี้แหละ แล้วถ้ามีเทคนิคอะไรที่เปาใช้แล้วมัน work หรือเป็นเทคนิคที่มันดีเปาก็จะมาแชร์ในครั้งถัดต่อไปนะคะ ในครั้งหน้าอาจจะเป็นพวกแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นเว็บไซต์เป็นโปรแกรมอะไรก็ตามที่เราสามารถมาช่วยนะคะ ช่วยชีวิตช่วยมาพัฒนาชีวิตการเรียนการทำงานนะคะมีอะไรบ้างนะก็จะมาแชร์เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนนะคะ สามารถบอกได้เลยคุยกันได้เลยนะคะกับวันนี้ Nerdyp ก็ไปแล้วนะคะ ไปละ บ๊ายบาย